แว็กยกกระชับปรับรูปหน้า บอกเลยว่าไม่ใช่การแว็กขน เพราะบางคนจะเข้าใจว่าการแว็กหน้าคือการ แว็กขนออกจากใบหน้าหรือเปล่า หรือเป็นการแว็กขนออกจากลำตัวหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เป็นการแว็กยกกระชับปรับรูปหน้าลดริ้วรอย คนที่มีปัญหาเรื่องหน้าบวมบาน ผิวห้อยคล้อย หรือแม้กระทั่ง คอเนี่ยที่มันแบบกองเป็นชั้นๆๆๆๆๆนะ ที่มันเป็นแบบชั้นชั้นชั้นนะคะ หรือหน้าแบบบานหนักๆ ก็สามารถเรียวได้ firm ได้กระชับได้นะ เคล็ดลับความสวยแบบนี้ไม่จำเป็นต้องพึ่งเข็ม ไม่จำเป็นต้องพึ่งมีด ก็สามารถหน้าสวยได้ค่ะ การันตีและ confirm นะคะ เพราะตัวธัญเองทั้งใบหน้าทำแค่จมูกแท่งเดียวนอกนั้นนวดอย่างเดียวค่ะ เทคนิคนี้นะคะ เนี่ยตรงจุดเนี้ยคือต่อมน้ำเหลืองใหญ่ ฉะนั้นนะคะ เคล็ดลับง่ายๆเลย แอบกระซิบ แอบกระซิบ ถ้าอยากหน้าเรียวนะคะ เทคนิคนี้ตรงนี้สำคัญมาก เน้นตรงจุดบริเวณตรงช่วงนี้ เพราะตรงนี้เป็นต่อมน้ำเหลืองใหญ่ ถ้าเราบางคนบอกว่า เฮ้ย หน้าเรียวต้องเน้นตรงนี้หรือเปล่า No ไม่ได้เน้นแค่จุดนี้จุดเดียวนะจ๊ะ เน้นจุดนี้ด้วย เพราะว่าการแว็กหน้ามัน Amazing มาก แค่ทำแค่ จุดนี้ จุดนี้หน้าก็ยุบไปแล้ว เดี๋ยวจริงไม่จริงมาดูกัน ท่านี้นะคะ เรากระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำเหลือง จริงๆนะคะ การแว็กหน้าเนี่ย มันเป็นการขับของเสีย มันเป็นการดีท็อกผิว ออกจากผิวหน้า ถ้าของเสียเราไม่อยู่เนี่ย หน้าเราก็เรียว หน้าเราก็ firm ผิวหน้าก็สว่างกระจ่างใสนะคะ ท่านี้นะ ใครที่แบบว่าคอเป็นป้องๆนะ ที่แบบว่าเหนียงหรือคอสองชั้นนะคะ ก็สามารถเก็บได้ การแว็กหน้าชั่วโมงทำเงินสูงนะ และสร้างรายรับได้สูงด้วย เพราะว่ามันเห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจน การแว็กแบบนี้นะคะ คือเขาเรียกว่ากระตุ้นต่อมน้ำเหลืองที่ลึกกว่าการนวด แล้วมันได้ถึงชั้นลึกและชั้นตื้นนะคะ ตัวนี้ เห็นไหมคะ ท่านี้นะคะ เป็นท่าเก็บคอ คือการทำแว็กนะ ตั้งใจทำมากก็ไม่ได้ ไม่ตั้งใจก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้
เออ แต่ถ้าชิวๆได้ ดูสิคะ ดูพี่แจมสิคะ อ่ะ นี่เดี๋ยวเราจะมา Amazing ให้ดู
จากหน้ากลม
จากอะไรนะ
จากหน้ากลมไม่มีคางเลยค่ะ
โอ้ย แรง
ตอนนี้คางมาแล้ว
อ่า มันเห็นผลลัพธ์แบบชัดเจนจริงๆนะคะ แก้มบวมบานเรียวขึ้นได้ แล้วก็ร่องน้ำหมากเห็นปะ ช่วงบริเวณตรงนี้ อืม ร่องน้ำหมากหรือก็สามารถตื้นขึ้นได้ ให้ดูผลลัพธ์แบบชัดๆ
ดูสิจะไม่ได้เงินได้ยังไงอ่ะ
เพราะอะไร
คางมาแล้ว
สวยอย่างเงี้ย เนี่ยมายังไม่เพิ่งจะครั้งแรก แล้วก็สวยอย่างเงี้ย
อืม
แล้วใครล่ะจะไม่กล้าจ่ายนะเราไม่ต้องรอดูอาทิตย์หน้า ดูเดี๋ยวนี้อ่ะ
อืมดูเดี๋ยวนี้
<laughs> นะ
เห็นผลทันที
เดี๋ยวนี้ เนาะ
อ่า
ยังไม่เสร็จเลยนะคะ พี่ลูกโป่งไปต่อ
โอ้
เดี๋ยวสวยไม่เสร็จใช่ไหม
สวยไม่เสร็จ
อ๋อ เห็นไหมเดี๋ยวสวยไม่เสร็จนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปต่อทำเราให้สวย วันนี้ทานกับพี่แจม ครูพี่นีนะคะ แล้วก็พี่ลูกโป่งขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ